กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่เกม Mu Classic กันตอนนี้พลังที่ สิบหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นอีกนิดนึงก็สิบเจ็ดล้านแหละ วันนี้เราจะได้อัพทบรวมกันสักทีหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปทบรวมเราก็เข้าอีกดอกเดิมคือตีบวกต่อ เมื่อวานตีแตก วันนี้ต้องเอาให้ได้แต่ผมจะกดแบบว่า รัวๆเลย รัวๆแบบแตกยับยับ เรียบร้อยได้มันหนึ่ง บอกเลย ต้องได้อีกหนึ่ง มันห้าสิบหกอะนะเพื่อนๆเห็นไหมเมื่อกี้เนี้ย เมื่อกี้เนี่ยอันเนี้ยมันห้าสิบหกแล้ว ไม่ได้บวกห้าสิบเจ็ดแค่อันเดียวเมื่อวานนี้ไม่ได้สักอัน อันนี้ห้าสิบห้าแล้ว แม่งขยันแต่ เอาเรื่องนะบอกเลยว่าเอาเรื่อง เรายังไม่ย่อท้อการตีบวกกับ จะตีอยู่อย่างเงี้ย อันนี้ก็ ยังไม่ตัด โอเคไปของ ชั้นเจ็ดเหลือจุดติดสามกันดีกว่า รอบนี้อะไรบาน อันนี้พอได้อยู่หมวกพองูงูปลาปลาถูได้สายใส่ไปได้ อืมแต่มันไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ มันมีอันนี้พอได้อยู่ อันนี้พอได้อยู่ อันนี้เอาไปเลยเพราะว่าอันล่างไม่ดี อันนี้น้อย ใส่ไป อุ้ยมันจะเพชรในการทบรวมด้วยนี่หว่าผมลืม ผมไปซื้อชุดมา เอาดาบดีกว่าดาบมันมีแม่นมีแม่นยำสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้บวกสองเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องการมันน้อยจัด อืม อืมอันนี้ก็อะไรใส่ไป โอเค ได้แม่นยำมา อันนี้บวกสองเอาไม่เอา เอาไปเป็นอะไรได้เลย กางเกงกางเกงอันนี้ ได้อยู่ เอาดาบใส่ไปเสื้อนี้ไม่ได้เสื้อนี้อะไรหมด อะไรเกรดพรีเมียม อะไรเกรดพรีเมียม อันนี้มีอันแรกที่ใช้ได้ อันนี้ไม่เอา อันนี้ได้อยู่ โอ้แต่มันได้ เอช พี หนึ่ง ไม่เอาเลย ไม่เอาเลยได้ เอช พี แค่หนึ่ง อันนี้เอาไว้อันนี้อะไรอันนี้อะไร อะไร หมวกได้หมวกอีก หมวกเอาอันนี้ดีกว่า โอเค หมดที่เหลือเก็บไว้ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวรออีกทีหนึ่งตอนสองทุ่มลงกิจกรรม พลังขึ้นมาประมาณสองแสนนิดๆ ตีบวกได้ห้าสิบเจ็ดชุดหนึ่ง แล้วก็ทบรวมชุดก็ออฟยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยไล่ๆหาไป เพราะมันรีล้างได้อยู่หรอก ไม่ค่อยเท่าไหร่ โอเค โอเค ทรราชจู่โจมเปิดเป็นที่เรียบร้อย เราเข้าไปก็รอเวลาเหมือนเดิม โอเค สงครามสุสานได้เริ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่า ตายอย่างเครียด ยังไม่ทันตี ยังไม่ทันไปไหนเลย ตายซะแล้ว โอ้โห ระยะเวลาบอส สี่เปอร์เซ็นต์ ตายไปสองรอบอะแค่นาทีเดียว นาทีเดียววิ่งไปตาย วิ่งไปแล้วก็ตาย วิ่งไปแล้วก็ตาย ไม่ไหวจริงๆ แล้วเดินไม่ได้อะโดนแช่ โอ้โห ไม่หันเข้าไปไหน แม่งรอดักหน้าประตู ไปหาบอส มึงจะวิ่งไปตามคนทำไมอ่ะ บอสตัวตั้งใหญ่ไม่ตี ไปตีคน นี่ไม่ไหว ดูดิ บอสอยู่นู้น นอนตายกันตั้งแต่ยังไม่ถึงบอส ผมยังเดินมาไม่ไหน โดนสตัน พวกดักก็ อื้อหือ โอ้โห เลือด ดูเลือด ไหลเป็นน้ำ เฮ้ย รอบนี้ยืนนาน ถือว่ายืนนาน ไป นี่เวลาผ่านไปไวมาก สี่นาทีแล้ว อือหือ ดูแม่งวิ่ง ไปหาบอส มันจะมายืน สโมสแมดัก มันต้องแบบพอวิ่งเข้ามาแล้วค่อยกด auto ให้มันนะ ถ้าไม่กด auto กดแค่คำว่าไปโจมตีที่บางทีมันไม่เป็นไม่ไม่ตีให้ ไป กดให้วิ่งไปโจมตีแล้วก็พอถึงบอสกด auto นี่เนี่ย ผมว่า work สุด ยังดีกว่าไปกดไปโจมตีค้างยิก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 แต่มันไม่ตีให้ วิ่งไปแล้วไปกด auto ได้อยู่ อื้อหื ศพนอนตายนี่เกลื่อนกลาดเลย นี่ปิดเอฟเฟกต์ไปเยอะนะ ถ้าเปิดนี่ เกลื่อนเกลื่อนกลืนเลยอะ เป็นดาคุง ชอบจริง skin ตัวนี้ skin แพนด้า อย่างชอบ โอ้โห คนแม่งเยอะจริงๆ อือหือ บอสนี่ขยันเดินจังเลยนะเดินไปนู่นอีกแล้ว โอ้ โดนสตัน โดนแช่ยาวเลยได้ตีอยู่หน่อย โอ้โห ลงทรราชนี่มีแค่คำอุทานคำเดียวโอ้ย ดูดิ <laughs> พวกนี้ยังไปไม่ถึงบอสเลย นอนตายกันหน้าบ่อเลย ยังโหด โอ้โห มีพลังกันตั้งสิบเจ็ดนะเนี่ยแต่สิบเจ็ดถือว่าน้อยนะไม่ถามว่าไม่ถือว่ามาก ถือว่าน้อย เหลืออีกสิบเจ็ดนาที โอ้โหรอบนี้มาไวมาไวไปไว ปุ๊บปั๊บรับโชค อือฮึมันน่าจะยืนตีเหมือนสัตว์ขี่ได้ถ้าตีเหมือนสัตว์ขี่ได้น่าจะเท่น่าดู คนน่าจะชอบกันเยอะอยู่ ไหนไหนจะแหลกก็แหลกให้สุด เอาให้สุดเลยลูก แต่ถือว่าเล่นได้โอ้โหเห็นล่วงพร้อมกันทีเดียวสามสี่คนเลย นั่งคุกเข่าเลย ซีโรราบเลย เรานี่กว่าจะเดินไปถึงบอสเกาะก็หายไปครึ่งหลอดแล้ว ตายเยียบ เหลืออีกห้าสิบสามเปอร์สุดท้ายบอส แล้วมันเป็นอะไรมันไม่ไปตีบอสกันมันมาดักตีคนอยู่ข้างหน้าผมไม่เข้าใจ ทอร่าจู่โจมเนี่ยเขาให้มาตีบอสนะเขาไม่ได้มาตีคน ไม่ดักตีคน เนี่ยอยากได้สัตว์เลี้ยงไอตัวที่มันเป็นลูกหมีเนี่ย ผมลืมตอนมันจะมีให้ลงอยู่สองรอบลง ประลองสามสามอ่ะ มีเที่ยง เที่ยงครึ่งถึงบ่ายสองมั้งถ้าจะไม่ผิดและช่วงตอนนั้นนะไม่ว่างอยู่แล้วทำงาน ลงอีกทีคือสามสามทุ่มครึ่งถามว่าสามทุ่มครึ่งอะผมลืม บางทีก็หลับ คนต้องทำงาน ดูเวลาไม่ให้ลงนะที่มันจะลงแบบว่าตอนไหนก็ได้ ไม่น่ามากำหนด ชั่วโมงการลงอย่างเงี้ย กำหนดชั่วโมงการลงแล้ว ผมลืมตลอด ตั้งแต่กิจกรรมมันเปิดมาเพิ่งลงแค่ วันแรกวันเดียว ลงไปสองครั้งเท่านั้นเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ลงตอนเที่ยงด้วย ตอนเย็นไม่ได้ลงเลย ลืมมันดึกอะสามทุ่มครึ่งอะ คนทำงานก็เหนื่อยแล้วอะเนาะ อืม โอเคเดี๋ยวค่อยมารอลุ้นอีกทีตอน บอสเหลือประมาณสิบเปอร์สุดท้ายแต่อันนี้ถือว่า ยืนตีได้นานนะ รอบนี้ถือว่านานเลย มันจะ drop สำหรับ clan ที่ ฆ่าบอสได้ของนะนะ ถ้า drop แล้วก็ต้องแย่งกันอีก แต่ส่วนมากพอบอสจบแล้วมันไม่ค่อยจบกัน บอสจบแล้วมันยังเหลือเวลาให้ตีกันเล่นๆอีกประมาณ สามถึงสี่นาที พวกก็ใส่กันยับเลยทีเนี้ย คือไม่ไม่ต้องสนบอสแล้วเหมือนแบบเก็บกดอ่ะกูจะฆ่าคนอย่างเดียวอ่ะ แหมเราแค่กดไปแย่งกันมาสิทธิ์แล้วก็เข้ามากด auto กดอันไหนก็ได้ โจมตีหรือแย่งกันมาสิทธิ์แล้วพอมาถึงบอสถ้ามันไม่ตีให้อะก็มากด auto ตกสี่สิบห้าสิบคนได้อะ กิจกรรมเนี่ย คนหนาแน่นจัด เอาเรื่องอยู่ มันจัด โดนใบกับโดนสตันยับเลยอะ คือชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วอะ โอ้โห ยังโหด แค่กว่าจะวิ่งมาถึงบอสได้นี่ก็แย่ บอกเลยว่าแย่จัดอะ พวกดักกันอยู่ด้านหน้าเลยอะ แล้วตีบอสได้นี่ จะดวงดีมากเลยนะ ไปไหนแล้วล่ะบอสอะ ว่างี้ มันเดินหนีอะ จะเดินหนีไปไหน อ๋อ เราแหลกด้วย อ่ะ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  ไปหาบอส มันจะมายืนเอ่อเลย ยิ่งเหลืออยู่แปดเปอร์สุดท้ายอยู่ แคนเราได้แล้ว ถ้าแคนเราได้ มันจะไม่สามารถกดแย่งกรรมสิทธิ์ได้ ถ้าแคนเราไม่ได้นั่นเนี่ย มันจะกดแย่งได้ หรือไม่งั้นถ้าไม่กดแย่งก็กดไปโจมตีแค่นั้นนะง่ายสุด บางทีมันจะไปกดแย่งกรรมสิทธิ์และไม่ได้อ่านคนที่เล่นโทรศัพท์อ่ะ เนี่ยมันไปแล้ว อย่างเงี้ยกดได้ มันเดินไปแล้ว ไป เข้าไป เขาไม่ถึง ติด อ้อมมันอ้อมมัน แล้วมาบั๊กอะไรตอนนี้เนี่ย เออ ยังตีได้อยู่บั๊กแต่ตีได้นะ ไม่ใช่บั๊กตีไม่ได้ เหลืออีกสามเปอร์สุดท้าย เลือดเราก็เหลือแค่ครึ่งหลอด ครึ่งหลอดสุดท้าย โอ้ย มันมาติดรูปปั้นใหญ่ตรงนี้ด้วย แม่งยืนซัดกันนัวเลย โอ้โห รอบนี้ยืนนาน นานสุดตั้งแต่ที่เล่นมาแล้วก็จะไม่นานแล้ว เรียบร้อย ตาย เราตายก่อนบอสตาย เราก็จะไปเกิด เกิดไวๆดี เหลืออีกเปอร์เดียว ไม่ทัน ผมไม่ทัน แล้วเผลอของก็แย่งไม่ทัน มันยังไม่ไปเกิดให้เลยเนี่ย เรียบร้อย บอสตาย ปิ๊ง ของ drop แล้วด้วย แล้วเราไปเกิด เพื่อ เพื่ออะไร อืม หวาน แคนเราได้ แต่เราไปแย่งของตอนบอส drop ไม่ได้ แล้วของพวกนี้ประมูลไม่ได้ เพชรไม่มี เราออกเลยวะ ก็มาเก็บของได้มาบานเลย ไปก็เก็บไม่ทันเขาแล้ว พอเก็บกันหมดแล้ว ได้แค่เหรียญกับเพชรนี้ก็โอเคแล้ว โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ใน ไว้ในณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ